ไปดูถึงเรื่องของการเตรียมจัดกิจกรรมทางด้านศาสนาและวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดพะเยาค่ะ จัดแถลงข่าวงานตักบาตรสองแผ่นดินไทยลาว เชื่อมสัมพันธ์ศรัทธา สานความร่วมมือสองฝั่งชายแดน นายพีรัตน์จันทิมาปลัดจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายบุญจันทร์แก้ววิชา ประธานคณะกรรมการปกครองเมือง เมืองเชียงฮอนและนายสมัครฤทธิสถาน รองประธานคณะกรรมการปกครองเมืองเมืองขอบจากสปปลาว ร่วมแถลงข่าวการจัดงานตักบาตรสองแผ่นดินไทยลาวภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงสองแผ่นดินไทยลาว เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ
ปลัดจังหวัดพะเยาได้บอกนะครับว่าการจัดงานตักบาตรสองแผ่นดินไทยลาวเป็นกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมเป็นสื่อกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์สร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างประชาชนสองฝั่งชายแดนซึ่งมีวิถีชีวิตและความศรัทธาร่วมกันมาอย่างยาวนานครับ
โดยในงานค่ะจะจัดขึ้น ทางด้านของผู้แทนจากสปปลาวเห็นพ้องว่ากิจกรรมดังกล่าวจะช่วยกระชับความร่วมมือในระดับพื้นที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและต่อยอดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและสปปลาวให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปค่ะ
งานจัดขึ้นนะครับระหว่าง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ธันวาคมนี้บริเวณเขตรอยต่อชายแดนไทยลาวบ้านฮั่วกิ่วหก ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ ท่านใดที่ไปเที่ยวพะเยาก็แวะ